โจทย์ปัญหานะคะข้อ2ใหญ่นะบอกว่าจงแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะข้อที่1บอกว่าเชือกเส้นหนึ่งนะคะยาว16ฟุต ต้องการตัดเชือกเส้นนี้นะคะเป็นท่อนนะท่อนละ1เศษ1ส่วน3ฟุตนะคะจะได้เชือกกี่ท่อน ทำยังไงคะ เอามาทำอะไรกันนะ
หารค่ะ
เอาอะไรตั้งลูกเอาอะไรตั้งอะไรหารคะ
เอา16ฟุตหารแล้วก็
16ฟุตตั้ง
ใช่ค่ะ
หารด้วยนะคะ1 เศษ 1 ส่วน3นะคะ
เอา 1 เศษ1 ส่วน
โอเคได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วนะคะทีนี้การหารการคูณการบวกการลบเนี่ยนะคะถ้าเป็นจำนวนคละก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ16ครูเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะ16ส่วน1ไว้ก่อนแล้วกันนะ3นะคะคูณ1บวก1ได้เท่าไหร่ลูก
4ส่วน3ค่ะ
ได้เศษ4ส่วน3นะคะซึ่งถ้าเป็นการหารเนี่ยต้องทำไงคะหลักการหาร
เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ
จะได้ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะแล้วก็กลับนะคะกลับตัวหารนะคะจากเศษเป็นส่วน จากนั้นเราก็ดูว่ามันสามารถตัดทอนได้ไหมนะคะถ้าตัดทอนได้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ มีอะไรตัดได้บ้างลูก
4กับ16ตัดได้ค่ะ
4กับ16นะคะตัดได้นะเอา4มา ตัดนะคะทั้ง4แล้วก็16เลย4 1เป็น4นะคะ4คูณอะไรได้16
4ค่ะ
4คูณ4นะคะได้16นะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเหลือแค่4คูณ3แล้วก็1คูณ1นะคะซึ่งคูณเสร็จนะคะก็จะได้12ส่วน1นั่นเองนะคะซึ่งส่วน1ครูไม่เขียนนะ ครูก็ตอบว่านะคะจะได้ เชือกนะคะทั้งหมดจะได้เชือกทั้งหมด12ท่อนนะคะ เสร็จแล้ว1ข้อ ต่อไปข้อที่2บอกว่าบิดานะคะอายุ56ปี4เดือน บุตรอายุ15ปี2เดือน อยากทราบว่าบิดามีอายุเป็นกี่เท่าของอายุบุตรทำยังไงคะ
คูณค่ะ
คูณเหรอ
หารค่ะ
คูณ
หารค่ะ
หารเอาอะไรตั้งเอาอะไรหารลูก
เอาอายุบิดาตั้งค่ะ
มาอายุบิดาตั้งนะคะ อันนี้ก็มันก็เหมือนกับบอกว่าครูนะคะ ครูมีเงิน100 บาทนะ100 บาท แล้วก็ เด็กชายนะคะ เด็กชายก เด็กชายก เด็กชายกนะคะ เด็กชายกไก่ มีเงิน10 บาทนะคะครูอยากรู้ว่าครูมีเงินเป็นกี่เท่าของเด็กชายกไก่ นะครูก็ต้องเอา จำนวนเงินของครูเนี่ยค่ะตั้งแล้วก็หารด้วยเงินของเด็กชายกไก่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อายุแต่ทีนี้เนี่ย อายุมันมาเป็นเดือนแบบนี้นะคะ เราต้องทำให้เป็นเศษส่วน ซึ่งเราจะทำเป็นเศษส่วนได้อย่างไรคะ56 ปี 4 เดือนเนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนอย่างไร
4 ส่วน 56ค่ะ
4 ส่วน 56จริงไหมมีใครให้คำตอบที่ถูกต้องบ้างครูให้5 ล้านคะแนน56 ปี 4 เดือนนี่เขียนยังไงนะ ใครให้คำตอบได้ให้5 ล้านคะแนน เมื่อกี้เด็กชาย อะไรนะลูก ใครตอบลูกเด็กชายอะไรอ่ะ
ปฐมพงศ์ครับ
เด็กชายหรือเด็กหญิงชื่ออะไรนะคะ
เด็กชายปฐมพงศ์ครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะไม่ชัดเลย
ว่าปฐมพงศ์ค่ะ
ปฐมพงศ์ครับ
ปฐมพงศ์โอเคปฐมพงศ์นะคะได้5 ล้านคะแนนเองนะ ปฐมพงศ์ได้5 ล้านคะแนนนะ บอกว่าเราต้องเขียนว่า56 เศษ 4 ส่วน 12นะคะอันนี้ถูกต้องเพราะว่า56 ปีก็คือ56 ปีเต็มๆเลยนะคะ4อีก4 เดือนก็คือเศษนะอีกเศษแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด12 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ มีพิซซ่า56 ถาดเศษอีก4 ชิ้นจากทั้งหมด12 ชิ้นนั่นเองซึ่งเขาไม่ได้บอกเราหรอกว่าทำไมคุณรู้ว่ามี12ก็เดือนนะคะเดือนมันมี12 เดือนนะคะก็เลยต้องส่วนทั้งหมดคือ12 เดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็หารด้วยอายุของบุตรก็คัดลอกมาเลยนะคะก็15 ปีใช่ไหม2 เดือนก็เศษ2ตัวส่วนก็12 เดือนเหมือนกันนะคะ โอเคอ่ะทีนี้ เราต้องทำจำนวนคล้ายเป็นเศษเกินก่อนเอา12คูณ56บวก4ได้เท่าไหร่คะ12คูณ56แล้วก็บวกด้วย4เป็นเท่าไหร่ลูก
676ค่ะ
676นะคะตัวส่วนเป็น12เหมือนเดิมนะแล้วก็ เอา12คูณ15แล้วบวกด้วย2ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ 12คูณ15บวกที่2มีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ
182ค่ะ
182นะคะ ทีนี้ถ้าจะหารกันนะคะ ถ้าจะหารกันก็ ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วน ทีนี้มีอะไรตัดได้บ้าง
182กับ676
เอาอะไรตัดคะ อันนี้เอาอะไรตัด เอาอะไรมาตัด
สองครับ
เอา2ตัดจะได้เท่าไหร่คะ376เนี่ยเอา2มาตัดได้เท่าไหร่
338ค่ะ
ได้338นะคะ แล้วก็2ตัดกับ182ได้เท่าไหร่คะ
91ครับ
เอ็ดนะมีอะไรตัดได้อีกไหมคะ
12ครับ12
12กับ12นะคะ ก็จะได้1ทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ338นะคะ ส่วน91นะคะ ซึ่ง ทำให้เป็นจำนวนคละเลยนะคะ เพราะว่าบรรทัดเหลือน้อยแล้ว338นะคะ ส่วนด้วย91เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่าไหร่ คือว่าได้3แหละ ถ้า4มันจะเกินแล้วได้3เศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษเท่าไหร่เนาะ ถ้า4มันน่าจะเกินแล้ว
เหลือเศษ65
เศษ65นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบว่าบิดานะคะมีอายุนะคะเป็น3เศษ65ส่วน91เท่า ของอายุบุตรนะคะ ก็ประมาณ3เท่ากว่าๆนะคะ ก็เป็นไปได้นะ3เท่ากว่าเพราะว่า พ่อเนี่ย56ลูกเนี่ย15นะคะ ประมาณ3เท่ากว่าๆนะคะ ต่อไป